คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านรับข้อสั่งการนายกเป็นมือประสานหลักระหว่างรัฐบาลกับกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อสื่อสารผลงานแล้วก็เร่งกวดขันบุหรี่ไฟฟ้าค่ะตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้พบปะและมอบนโยบายให้แก่ผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ได้มอบหมายให้ดรพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ประสานงานหลักของฝั่งรัฐบาลนะคะแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนงานด้านการประชาสัมพันธ์ผลสำเร็จของโครงการต่างๆที่กรุงเทพมหานครดำเนินการค่ะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีมองนะคะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีผลงานเยอะ แล้วก็ แต่ว่ายังไม่ได้สื่อสารออกไปยังประชาชนเท่าที่ควรซึ่งดรพวงเพชรก็ได้กำกับดูแลหน่วยสื่อนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น เอ็น บี ที ของกรมประชาสัมพันธ์และอสมท จะช่วยนะคะจะสามารถช่วยให้สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพและครอบคลุมมากขึ้นดรพวงเพชรบอกด้วยนะคะว่าท่านยินดีทำหน้าที่ผู้ประสานงานระหว่างรัฐบาลและกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อให้การดำเนินงานด้านต่างๆเห็นผลเป็นรูปธรรมแล้วก็พร้อมสนับสนุนการทำงานด้านประชาสัมพันธ์ค่ะทางนี้ท่านนายกรัฐมนตรียังได้กำชับให้เร่งกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเข้มงวดหลังจากที่ผู้ปกครองแล้วก็ประชาชนร้องเรียนไปที่รัฐบาลนะคะ บอกว่ามีการขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยให้เด็กและเยาวชนหลายพื้นที่โดยทำให้มีรูปลักษณ์ดึงดูดใจอย่างเช่นเป็นตัวการ์ตูนสีสันสดใสน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าก็มีกลิ่นต่างๆนะคะซึ่งที่ผ่านมาสคบก็ได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครค่ะลงพื้นที่กวาดล้างแหล่งจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องและว่ายังพบมีการลักลอบขายอีกหลายพื้นที่นะคะจึงขอความร่วมมือประชาชนค่ะถ้าท่านเจอเบาะแสสามารถแจ้งไปได้ที่สายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหก หนึ่งหนึ่งหกหกสายด่วนสคบนะคะรวมถึงแอปพลิเคชัน โอ ซี พี บี Connect และ Traffy Fondue ที่สคบแล้วก็กรุงเทพมหานครจับมือกันเพิ่มช่องทางร้องเรียนนะคะร้องทุกข์ให้กับประชาชนค่ะ